รายได้วันนี้ครับผม หมานๆครับพอได้ต้มเช้าเนาะพี่น้องใส่หน่อไม้ส้ม ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ กะพาพี่พาน้องไปยาม มองยามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ กำลังย่างข้ามน้ำครับ กำลัง ย่างข้ามน้ำพูนพ่อเฒ่าสำลีไปแล้วครับ พายเรือไวๆอยู่กลางห้องพู้น ย่างข้ามน้ำไปหา ยามเบ็ดอยู่เซครับ ลำน้ำเซเนาะพี่น้อง ครับถ้ารอลุ้นกันเบิ่งนะครับกับบ่าวไก่ว่ามื้อนี้เฮาจะหมานบ่ มาผู้เดียวครับมื้อนี้มาผู้เดียว ส่งเสื้อก็ตัวเก่าหั้นล่ะพี่น้อง เสื้อลงน้ำ กลับไปฮอดก็ซักตากยามมื้อแลงก็ใส่ใส่ตัวเดียวครับ บ่ได้เปลี่ยนหลายตัว ไปรอลุ้นกับบ่าวไก่เด้อครับพี่น้องเด้อ ว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิหมานบ่สิได้ปลาเมืออยากเมือกินบ่ แต่ละมื้อได้ขึ้นเมือ ก็แบ่งขายไปนำครับยายไพเสื้อบักกะแลง เพิ่นก็ขายไปนำ พี่น้องก็มาถาม ซื้อเพิ่น เอาไปต้ม ไปป่นไปหมก ไปลาบไปซั้นนะครับ ที่เหลือเราก็เฮ็ดไปวัดไปจั่งหันไปเพลไปซั้น เหลือกินก็แม่นขายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องครับถ้ารอลุ้นกันเบิ่งกับบ่าวไก่เด้อครับเด้อว่ามื้อนี้เราสิหมานบ่ ไปครับไปรอลุ้นนำกันครับ ข้ามน้ำก่อนครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เราสิหมานบ่มาฮอดเบ็ดแล้วครับ ลุ้นเบิ่งครับนำบ่าวไก่บ่าวไก่ยามมานี่ได้สองสามหลังแล้วครับได้ปลาขี้เหี้ย นี่ ขี้เหี้ยหนึ่งตัว ปลากดหินครับปลากดหิน บ้านบ่าวไก่เอิ้นปลาขี้เหี้ย ปลาเสือพานครับพี่น้อง ปลาเสือพานครับ ปลากันพี่น้อง เหี้ยใส่เดือนห่อนแล้วครับ หาอยากหากินมือใดมือบ่พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่สลับซับเปลี่ยนกันไป ตุ๊กเงี้ยว ลุ้นกันครับลุ้นกัน หลังนี่ร้อนครับพี่น้องว่ามีหยัง ร้อนก็เสียบเงี้ยไว้ครับ พอได้ยามพอได้เบิ่ง เสียบเบิดตัวครับพี่น้อง เสียบเบิดตัว อืมหลังนี่ถืออยู่พี่น้อง เงี้ยว ปลาขะแยงครับปลาขะแยง ปลาขะแยงขะแยงแยงแยง ใส่ที่สวยได้ครับมือนี่ ยังให้ไหนไปเบิ้ง มองครับ ยังให้ไหนพาพี่น้องไปรุ่นมึงปลามองเลย ยามเบ็ดก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องผมเด้อครับที่เขามาให้กำลังจิตกำลังใจบ่าวไก่ พี่น้องผมอยู่ดีไม่แห้ง สุขุสุขคนครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยผู้ เล่นหวยก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาไปรุ่นอีกครับเดี๋ยวพาไปรุ่นอีกไปกับบ่าวไก่ครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับเบ็ดเฮาก็อยู่นี่แหละครับหลังจากเฮาไปยามมาบางหันนี้เนาะ ได้ปลาสองสามตัวครับปลากดหินแล้วก็ปลาขยง มารอลุ้นมึงครับว่า เบ็ดตัวนี้จะมีบ่ นี่ครับบ่าวไก่ใส่ไปแถวนี้แหละครับ ครับธรรมชาติ ฟังเสียงนกเสียง ธรรมชาติยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เช้าๆครับ รอลุ้นเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้อง ไปครับลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน นี่ครับเสียกเขียวๆนะครับมัดไว้ เชือกเขียวๆมัดไว้ ครับรอลุ้นนำกันครับผม ครับผมลุ้นกันครับพี่น้อง ยังคือพันอยู่นี่ผมเอาเอ็นเฮ็ด อืมปลาขะแยงตัวนึงพี่น้องปลาขะแยงตัวนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยของของได้บ่เนาะของเสียบเบ็ดครับพี่น้อง มันของมันของมันของ นี่ขะแยงหนึ่งตัว ตื่มกันครับตื่มกัน ขะแยงตัวนึงพี่น้องขะแยงตัวนึง มีตัวงามพี่น้องมีตัวอ้วน เหยื่อใส่เดือนให้เก่านะครับพี่น้อง เหยื่อครอบจักรวาลนะเนาะพี่น้องเนาะ ไป อันนี้มาถึงยัง เสียบเนื้อขึ้นไว้พี่น้องพอได้รุ่นยังมาแรงเนาะครับเนาะ ยามเช้ายามแลงยามทุกมื้อครับเบิ่งทุกมื้อ เที่ยวเบิ่งเที่ยวยามครับ โอ้ยเป็นหยังพี่น้อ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 งเฮ้ย ปลากระทิงกับหัวเสียบหัวเสียบปลาหลาดครับพี่น้อง บ้านเบาไก่เอื่นปลาหลาดครับ โอ้ยปวดยากเลยครับปลาอันแนวนี่มันกินเลือกครับ ปลดออกจากเสียบมันนี่ก่อนพี่น้องมันพัน มันกินเลือกอยู่ครับไม่ต้องตกใจปลา ปลากระทิงกับหัวเสียบหัวเสียบมันมา ปลดก่อนครับพี่น้อง กระทิงหัวเสียบหัวเสียบ จับบ่ได้เด้อครับมีแต่อาวุธลับเด้มันเอาผ้าจับเอาเอาเสืออันนี้ครับ เอาผ้าเฮากำเอาครับพี่น้อง อาวุธเพิ่นหลายเพิ่นนี่ กินเลิกพี่น้องเพิ่นนี่กินเลิกอีหลี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  กินเลิกครับ เห็นเบ็ดแล้วครับพี่น้องเห็นเบ็ดแล้ว ลุ่นไปบ่าวไก่ยาวๆพี่น้องลุ่นไปเบิ่งนำกันครับ การหาอยากหากินนะครับเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เอ้ยมีแต่น้ำเลยพี่น้อง นี่สันหลังมันพี่น้องเห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นสัตว์บ่ มีแต่น้ำเลยครับหลังมันนี่ คันบ่เอาผ้าจับนี่โอ้ย มันทังเอานี่มือบาดพุ่นนะครับปานเลื่อยพุ่นนะครับนี่ ดูน้ำเบาไก่เป็น เงี้ยวๆครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ยาวๆพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ ไป เบิ่งอีกครับเฮาสิได้บ่ มีหยังพอตัวบ่นาน เนาะหลังก็ถือข้างหลังก็บ่ถือ เนี่ยบ่มีครับบ้านบ่าวไก่อึดเด้ครับพี่น้องเอ้ยอัน ใส่เดือนนี่ บ่แม่นว่ามันหลายเด้ครับบ้านบ่าวไก่ โอ้ยคือยังเอ็ดเลียดเลยบ่มีแนวถือไว้แถวนี้พี่น้อง อื้อหือแนวถือก็เสียบไว้เนาะพี่น้องเนาะหมานบ่หมานก็ใส่ไว้ตามแท้แต่ขะเยิม เอาก็เหลือแต่หัวไว้หาปลากดมากินมื้อแลง ปลากดเคยกินดอกครับเหลือแต่หัวแต่อันนี้ มันเคยมา ถืออยู่ครับปลากด เบิดแล้วครับ เบิ่งเผือกต่อไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งอีกครับถามเบิ่งเถือกต่อไปครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มายามกันเบิ่งครับ เผือกนี่สิมีจักตัวบ่ เนี่ยถือเบ็ดให้เฮาบ่ โอ้ของใหม่ยังเนาะพี่น้องผมเอ้ย ของใหม่ครับพี่น้อง <coughs> โดนเมืองน้ำผมครับ <coughs> ร้อนพี่น้องห่วยคือประมาณแท้ ว้ายประมาณละพี่น้องเอ้ยบาดนี้ประมาณแล้วประมาณแล้ว บ่คือแต่บาดนี้ กินแต่เงียกันถิ่มมาซื้อเนาะ บ่มีรางวัลปลอบใจขึ้นมาเลยบาดนี้ เฮ้ยปลายังพี่น้อง นาน ไอ้เสียพาน ปลากดหินครับ กดหินเสียผ่านครับพี่น้อง หลายตัวได้พี่น้องว่าสิพ่อต้มแล้วว่าบ่าวไก่บาด เออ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  เฮ็ดเปียกมือเดียวครับ กดเบ็ดก่อนพี่น้องเสียผ่านครับพี่น้องเสียผ่าน ปลากดหินปลาขี้เหี้ยเพราะว่า แต่ว่าทางภาคอื่นบ่าวไก่บ่ฮู้ครับว่าเพิ่นเอิ้นแนวใด เดือนก็เบิดแล้วบาด แต่เดือนหน่อยหมดแล้ว อ๋ออย่าดิ้นอย่าดิ้น ถึงเลือกกันว่าอันนี้ดิ้นครับ ลุ้นกันครับ ลุ้น ใส่เบ็ดหน่อยดอกพี่น้องบ่ได้เอาเบ็ดใหญ่ลงบ่มี เบ็ดเบ็ดใหญ่ลงครับเพิ่นสิว่าอยู่บ่ผมงงไปยังครับปรากฏพี่น้องปรากฏปรากฏบาดโอ้ยใหญ่หลุดอีหลี โอ้ยห้อยเพิ่นถือครับพี่นะ ปรากฏครับพี่น้องปรากฏปรากฏปรากฏ เอ้ยไซส์ใหญ่ๆสวยๆครับบาดนี้ปลากดขาวครับแบบนี้เขาเอิ้นปลากดขาวพี่น้อง บ้านบ่าวไก่เอิ้นปลากดขาวครับ มันหลุดครับพอดีเอาขึ้นเรือหลุดเนาะพี่น้องโอ้ยเกียบบ่ได้เรือ เกียบบ่ได้ครับเกียบบ่ได้ หลุดพอดีครับพี่น้องหลุดพอดี หลุดปุ๊ดโดดเอาขึ้นเรือ เอ้ย เปลี่ยนเหยื่อก่อนพี่น้อง เอาเหยื่อมักลงบาดนี้เบิดเหยื่อใส่เดือนนะครับเอาเหยื่อมักลง เหยื่อมักลงลองเบิ่งครับพี่น้อง จะมีจูมันบ่ จูยังมาอมเหยื่อมักบ่เอาเหยื่อมักลงครับ แหม่นี่ก็ร้อนพี่น้องโอ้ยบางหันเกือบบ่ได้เนาะครับเนาะบางหันเกือบบ่ได้ ขึ้นฮอดเรือขนาดตกน้ำตามรถ นะ ลองเหยื่อมักเบิ่ง ลองหลายๆสูตรนะหัวมันเอาไว้ครับน้ำปรากฏต้องกิน หัวกินเหรียญ หลังนี่รุดได้พี่น้องนี่ห้อยเนี่ยนี่ห้อยรุดครับนี่ นี่คือเนื้อแลนขึ้นมานี่ห้อยรุดครับ กับมันมาพันที่ ห้อยปลาถือแล้วรุดนะครับ จะรุดเท่ากับว่าเอาเนาะพี่น้องเนาะ รุดก็ปล่อยเพิ่นไป เอาแต่ตัวใดเอาแต่ตัวข้า เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก พี่น้องเห็นมั้ยเนาะ เยี่ยมมากเหม็นๆครับ เม็ดนะครับเหม็นครับ ห่วยเกียบเสียดเสียฮะ <laughs> เกียบเสียดเสียอยู่ของพี่น้องเก็บเก็บเก็บ ครับขารุ่นอีกหลังเกียบนึงครับ ขารุ่นมึงครับ ไปอีกเพียงนึงครับ ครับผมมาหอดแล้วครับ นี่ครับเพียกไหมยังอันสุดท้ายครับ มาลุ้นกันเบิ้งพี่น้อง สุดท้ายสิถือปลาจักตัวบ่ ยังจักตัวบ่น้อ อ้าวของยังอีกก็ดึงบ่ขึ้นผมโอ๊ยขาดครับพี่น้องผม ขาดครับดึงบ่ขึ้นครับ ของใหม่โอ้ยเสียดายดิ ขาดแล้วครับขาดแล้วดึงไม่ขึ้นแล้ว ขาดไปเลยครับพี่น้องผม เพียขาดครับบ่แม่นปลาขาดเด้ครับเพียขาดมันถึกเกาะไม้ครับถือไม้ถือหยังข้างล่างเกาะไม้ก็เลยดึง ขาดซ้ำพี่น้องเสือกขาดครับ อ่ะขาดเท่ากับบ่อ้าวบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขาดเลย อ่ะมาเบิ่งรายได้ครับพี่น้องผม รายได้ โอ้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 สลัดสลัด แง่งหนึ่งตัว ปลา สลัดตัวสวยๆ ปรากฏครับ โอ้ยจะไปไสโอ้ยจะไปไส โอ้โถเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปลากด ปลากดปลาขะแยง แล้วก็ปลาขี้เหี่ยบ้านบ่าวไก่เอื่นเนาะครับปลากดหินเพิ่นว่าบ่จักครับทั้งขากลาง ครับพี่น้องผม ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับผู้ที่เข้ามา ติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ ให้พี่น้องผมสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม มือใดมือบอเนาะพี่น้องเนาะหาอยากหากินครับ ไปบ่าวไก่ลบขึ้นเมื่อเบิ่ง เบ็ดเบิ่งมองอีกจักหน่อยสักคำ คันใดเดี๋ยวบ่าวไก่สิเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมขอบคุณครับ